ย่างนี่โดนเติบเด้อครับนี่
ย่างพอมัน
เพราะมันตึงเพราะมันฟักไงเนาะ แหลกดีละเอียดดีอยู่ดอก โอ้ยหอมมือ
ขัวแห้งดอกแคลงไป บวบยบ ดอกแคยบ เฮาก็ใส่ผักกะแยง
ดำลงเป็นหมอเลยครับมื้อนี้อ่อมกบ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ เก็บผักจ้ะ เก็บดอกแคบักบวบ
จ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ บรรยากาศสีเย็นๆคล้ายๆกับคือฝนสิหมดหมดละโอ้ยฝนสิหมดก่อนนะ
จะหมดฝนจะหมด
เลี้ยวไปทางพุ่นเป็นป้าข้าวเจ้ามันก็เลยแกมออกมาไทยแน่เล็กน้อยครับพี่น้องป้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าดอแม่น้องไผ่
เจ้าดอกเลยตอกรออันนี้บัก
สงสัยฝนจะหมดเพนว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยยังเป็นตัวอ่อนซ้อนเนาะ
ขามพี่น้อง มะขามเด้อพี่น้องนี่มะขามจะตำแซ่บปัก
เอา
เนี่ย
น้องแพงามงามเลย
เป็นตะกินคักมะขามเลย
บักขามน้อยก็
ตะกินกับเจียวแซ่บ
ก็ถือว่าห้ามเป็นหน่วยดีอยู่
นี่หั่น
ผู้ว่าปวดตาบอดลงมื่นเพิ่นว่า สมได้สมดีก็ดีแล้วล่ะบักขามสมนี่มันสิได้
บ่เชื่อลองซิมเบิ่งกันนะ
ลองมึงดูว่าติ
ว่าเสาปวด
สิว่าตาบอดลงมื่นติ
อ้าว
น้ำลายแตกเลย โอ้
ชื่นเลย
เพิ่นว่าอันเอา สิลวกผักบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าถาม
สิอ่อมกบจ้ะ
โอ้
มื้อนี้สิอ่อมกบใส่บักบวบใส่ดอกแคใส่ผักกะแยงจ้ะ
หอมๆสู่กินตอนเช้า
แล้วก็สิอันซุปเห็ดไข่จ้ะ
ซุปเห็ดไข่
ไปนำไปเบิ่งเฮา ว่าดีไหมล่ะ ว่าดีไหมลูก สิเว้าให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังอันได้ฟังว่าอันมื้อนั้นตุ๊ตู่กลับกรุงเทพเนาะเพิ่นจะกลับกรุงเทพเนาะตุ๊ตู่เป็นนั่งรถนำเขาบ่อยากกลับเด้บัดนี้บ่อยากลงรถวันเถาะเพิ่นสิไปนำกรุงเทพนำไอ้ บัดเขาไปวิทย์นั่งอยู่เทิงเฮียนนั่งเหลียวพอทางพอวอยู่แต่เหลียวโตนแต่เหลียวโตนนี่ซอยม้อยเขาก็บ่กิน
ย่างขึ้นรถ
เรียนขึ้นรถนำเขาเสยอยากไปกรุงเทพ
อยากไปเที่ยวกรุงเทพนะ
ไปก็ซักเสื้อผ้าให้อ้ายเป็นไข้ได้เดี๋ยวนี้ แม่นบ่กาแฟ อยากไปนำอ้ายติเอ้ย
เดี๋ยว นอนอยู่กับไผ
อันเห็นปอกข้อกับเสียกนี่บ่อื่นไกลเด้อนี่ คันเอาคันบ่ผูกไว้นี่ไปแล้วป่าไม้แถวนี่ ปุ่น สายทางปุ่นแม่นโลดสายนูนสายทางปุ่นป่าไม้เขียวๆปุ่น ไปบ่ได้มาง่ายแล้วบัดนี้หาหนูม่นออกลอกก็ต้องผูกมันไว้ก่อน เอาจะได้ยังทำไมกินง่ายนำกันเด้อครับ พี่น้องบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาวก็ดีผู้เพิ่นมักอ่อมกบหรือว่าซุปเห็ดว่าซั่นแม่น้องไผว่า
ซุปเห็ดไข่จ้ะ
แนวใส่ง่ายเฮาแม่น้องไผ แม่น้องไอว่าสิสุกว่าซั่นเพิ่นว่า
เห็ดที่ไปเก็บมาได้จ้ะ
อัน แต่สมัยเฮาไปเก็บ <laughs> บุ้ยสมัย
โอ้ยเว้าปาน
แม่น้องไผ่อัน
20 ปีคืนเด้อบ่เว้ย
ใส่ตู้เย็นไว้
ได้มาแม่น้องไผ่ก็ย่างใส่ช่องฟิตไว้
เก็บเม็ด พี่น้อง
แม่น้องไผย่างใส่ช่องฟรีซไว้ว่าซั่น
ถ้าเฮาไปเก็บ มาพุ่นละ
ก็ช่วงนั้นก็บัดว่ากินอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮานี่ใครเห็นเนาะกินตอนพอแลง
เปล่าพี่น้อง
บางเที่ย ก็เลยโดนๆจังซี่ล่ะครับเก็บไว้ไว้กินโดนว่าซั่น
ออกมา
เฮ็ดไว้สุก
สุกไหม
สุกแล้วจังเอาออกมาเฮ็ดกินเพราะว่าเฮ็ดสุกแล้วใส่ช่องฟรีซสิว่าเนาะ
ปิ้งรอบหนึ่งแล้วเด้
นี่
ปิ้งสุกแล้วก็ใส่ช่องฟิตแต่ว่าเราก็สิมาปิ้งอีก
อุ่นซื่อๆจ้ะ
เพื่อว่ามันนี่มันซื่นเนาะหายความเย็นแล้วก็สิเอาความหอมเข้ามา เอาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวมีผัก กระแยง ดอกแค
ดอกแค
บักบวบ
พริกนี่เก็บมาแต่ในบ้านจ้ะ แต่ว่าอยู่นาก็มีแต่ว่าอยู่ในบ้านก็หลายเลยเก็บมาพร้อม
เราอยู่ทางในบ้านมันบ่ใครเผ็ดปานใดติ
บ่เผ็ด
เลยออกมา
บวบนี่ก็เอาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
เช้าหน้าเช้าหลังอยู่สวนนี่ติ
อันหา ลางเทื่อเฮาเหลียวบ่เห็นเด้จนว่าแก่จั่งเห็น
อยู่ต้นกกพร้าวพุ่น
<laughs> อยู่นำต้นม่วงต้นพร้าวต้นดอกแค
ต้นพร้าว
มันเลี้ยวดีๆยังเห็นมันบ่
เดี๋ยวดีๆจั่งเห็น
เบิดซุอย่างพี่น้อง
อัน ยากแต่ยามเฮาสิบ่เอาล่ะเลี้ยวเห็นนั่น
แม่น
ยามเฮาสิเอาบ่เห็นเด้
บักฮุ่งก็เต็มต้นอยู่พุ่น
พุ่น บ่ฮู้ก็ดกก็ถือว่าโอเคอยู่ปีนี้
บ่ได้ซื้อจักอย่างดอกจ้ะบักนาว
ได้อยู่ได้กิน
บักนาวก็หลายมีสองต้นก็กินบ่หมด
มีแต่ต้นส้มๆบักนาวเพิ่น
บ่
สิเฮ็ดจังได๋
แต่ต้นส้มๆ
จ้า สวัสดีจ้าอัน ข้า หนึ่งเขาอันนั้นอันนี้อยู่พี่น้อง
นั่นนี่อยู่มันก็เดี๋ยวออกมา ก็เดี๋ยวออกมาเมตู้ มื้อนี้กำลังเก็บผักเก็บฟางนางหญ้าก็ดีได้แล้วเดี๋ยวนี้มีตัว
เอาแม่ตู้มาปิดผักให้แหน่กันนะพี่
แกะดอกแค่ก็ได้มีตัว
เมนูเฮาแหมเพื่อ
กบ
กบเด้
กบ
นี่จ้ะเมนูอ่อมกบ
7 ตัว8ตัว ไป
อ่อมหมดเลยติ
แม่นอ้อมเหมือนรถยัง
เอา
ให้มันได้คุยอ้อมกบนัวๆ
หมดก็หมด ป๊าด
ใส่กับเบียร์แซ่บๆตัว
ฮอด8ตัวก็สิบ่มีแต่ตอนกบ
อันเรามันถือขิ้งแล้วมีตู้มันยังนัวโดน
เรื่องผัก ผักกบ แม่น้องไผสิมาเผากัน
เอามาเผามาย่างไฟกันเนาะ
จ้ะ
7ตัว8ตัวก็ดิห้ามโลบนตัวนี้
เห็ดไข่สุกไปเห็ดไข่
ไข่ก็
ห้อมแล้ว
แหมแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดไข่กัน
เลี้ยงบุยบุยแล้ว
เดี๋ยวจ่อกันนี่แหละครับนี่ เห็ดไข่กำลังเลี้ยง วี่ขึ้นกวนแน่บ่แน่นี่ก็แซ่บคือเก่าหรอหอมกวนไฟแห่งตัวห้อยผู้หญิงหนึ่งว่าหอมผู้หญิงหนึ่งว่าขิวก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความมักไฟมันล่ะนี่
ชิวกวนไปจักหน่อย หอมห่วยห่วย
ย่างนี่โดนเติบตัวเด้อครับนี่
อย่างพอมันอัน
พอมันตึงพอมันฝักง่ายเนาะ
ตึง นี่จ้ะ
มันพ่อเอาเดี๋ยวตีแม่น้องไฟ
อ่ะพอแล้ว
ไปเอาไปฝัก
เอากระเบียมากี้เด้อบัดนี้ ล้างออกก่อนจ้ะ
ล้างอันขี้เถ้าควนไฟเพราะสิมันสิได้
แม่น
สะอาดขึ้น
เอาขาโอ่งไว้จ้ะ
นี่สิเป็นตอนว่าติ
นี่ ตอนขา แยก
แยกชิ้น
หัวฟักจ้ะ
แหลกดีละเอียดดีอยู่ดอก
ส่วนหัวฟักให้ละเอียดจ้ะ
เพื่อว่ามันสิได้กินง่ายแน่ว่าติ
แม่น เพราะว่าส่วนหัวนี่เนื้อมันสิบ่ค่อยหลาย เราก็ฟัก
เพื่ออาศัย
แหลกๆอันนี้แหลกแล้วจ้ะนี่
พ่อบ่ล่ะแม่น้องไผข้อยว่าเนาะ
เอาก็เอาพี่น้อง ตำพริกใส่เกลือพร้อมจ้ะ
จังสิแหลกง่ายว่าติ
แหลกง่ายแล้วก็เพิ่นว่าหยังก็มันเด่นใส่เฮามันบ่แสบ
บ่แสบ บ่แสบตาว่าติโอ้ยอย่าเสี่ยงเด้อ
เราก็เด่นใส่ตา
อ่ะพอแล้วล่ะบักพริก พี่น้อง พริกลงจ้ะ ลูกโดดลงพร้อม
ขาดบ่ได้คือลูกโดดแม่น
ไปคั่ว
บักอันบักพริกลูกโดดยุบก็แสดงว่าผ่านเนาะ
ตะไคร้มาตัดใส่จักหน่อยเวลาเราคั่วสิได้หอมๆจ้ะ
มันสิ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
ตำข้าวเบียร์จ้ะ
ตะไคร้ลงไปเพื่อสิได้หอม
พูนผู้คุมไฟ
ทางนี้มีตู้คุมไฟ
เดี๋ยว มีจักบาท
เอาเลยเท้า
เอาว่าดิ น้ำมาหยอดจักหน่อยจ้ะ
ได้การด้วยว่าติ อย่าตีงแห้งเด้อขวมแหวมลงกันในสาบัดนี้ปลานี่ม่วนปานหยังเด้
บ่มีความ
รับประกันได้ว่าติ โอ้ยหอมห่วย
คั่วแห้งบัดนี้ใส่ปลาแดกจักหน่อยกันจ้ะ เกลือนี่ใส่ไปแล้วตอนตำพริก
แต่ขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่ว่าติ
ปลาแดก 2 ช้อน ชูรสจ้ะ
ใส่ลงไป
คั่วอีกก่อน เอาอีกบ่น้ำอีก
อีกหน่อยอยู่เถอะ
เอากลัวแล้ว
โอ้มีตู้ดังไฟนี่ทันใจดีตัวละแม่ดังไฟ
<laughs> ลูกแบบอันนั่นบ่ทันเลยพี่
จนตำบ่ทัน
จนว่าที่หมอที่ไม่ข้ามมองตัวนี้ติ
น้องก็บ่ทันอ่ะ น้ำจัก2 แก้วจ้ะ
เอาข้าวคั่ว
อันนี้ข้าวเบียร์
โอ้ข้าวคั่ว
ข้าวเบียร์
ข้าวเปล่าเลย
บ่ได้อันกินอ้อมโดนเลยข้าวคั่วว่านะแม่น
ข้าวคั่ว
อันนี้ข้าวเบียร์จ้ะ
ไอ้ว่า
ข้าวเบียร์
เนี่ย
ข้าวเบียร์
เฮาก็คนให้มันละลายไปนำกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างครกอยู่ ขาดบ่ได้ดอกแม่น้องไผ่อะ
สูตรนี้บ่ลืมว่าติ
ล้างครกล้างสากพร้อม <laughs> บวบลงจ้ะ บัดนี้
เต็มหม้อพื้นลือ
เป็นหม้อปื้อลือดอกแคพร้อม ผักกะแยงนี่สิใส่สุดท้ายจ้ะ ดอกแคลงไป บวบยุบ ดอกแคยุบ เฮาก็ใส่ผักกะแยง ซิม แซ่บแล้วก็
ปรุงตัวติ
ปรุงเลยจ้ะ ผักกะแยงลงจ้ะ
โอ้ยหอมผักกะแยงห่วยๆแล้วเด้อบัดนี้ หิวข้าวยาวๆท้องห้องจอกๆพุ่นบัดนี้
แม่นไฟซิมกันจ้ะ จางเข้ม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุย
คุย
แยมดอกแคนำว่าสิคักอยู่เด้
มาเติมน้ำปลาอีก
อ่อนจักหน่อยติ
อ่อนจ้ะ โอเค แซ่บจ้ะ
เมนูที่สองครับ
ที่ซุปเห็ดไข่จ้ะ
ฝีมือแม่น้องไอ้เด้อบัดนี้ซุปเห็ดไข่
ซุปเห็ดไข่เด้อพี่น้อง
หอมๆผู้บางคนโอ้ยข่อยบ่กินกบเด้อวัยรุ่นข่อยสิคุยกันเห็ดไข่
เห็ดไข่ก็ได้
ตามใจชอบตามใจมาครับเช้านี้มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆทั้งสองอย่างครับ อ่อมกบใส่ผักกระแยง ซุปเห็ดไข่ใส่บักพริกดิบกี แต่เห็ดไข่นี่ก็บ่น้อยเด้นี่เนาะ
ครกหนึ่งพี่น้อง
ครกหนึ่งใหญ่ๆพุ่นเด้นี่ แม่ตู้กำลังว่าสิตำหุ่งว่าซั่น
พอ
จักหน่อย
พอเราอยากเราเห็นผักปลากระแยงงาม
โอ้เรียกว่าตำอีกหน่อยได้ว่าติ
แม่นตำกินกับผักปลากระแยงงามๆ
มากันได้ก็ได้นั่นแม่ตู้
เราแบบตำแบบบ้านๆอีพอแล้วว่าบ่ต้องใส่
บ่ต้อง
บ่ใส่ชูรสบ่ใส่น้ำปลาปลาแดกเลยติ
ใส่
เอ้วันตำแบบบ้านๆ
คือบ่ต้องบักเจียเชียบักหยัง
โอ้
ใส่บักกอกบักอันนี้เฮาธรรมดา
เอ้ว่าตำแบบบ้านๆแบบบ่ใส่หยัง
แม่น้องไผสิตำใส่บักขามให้เรา
โอ้ย
ตำแบบบ้านๆต้องใบขามอ่อนตัว
แม่น
ตำสูตรโบราณ
โบราณต้องใบขามอ่อน
กินกับผักปลากระแยงงามๆแม่น
เพิ่นว่า
เรียกแล้วพี่น้องแม่น้องไอ้สิใส่เครื่องจ้ะ ชูรสจ้ะ น้ำปลาแดกจักหน่อย น้ำปลาจ้ะ ซุปเห็ดไข่บ่ต้องใส่ผักหอมเด้อจ้ะ เพราะว่ามันหอมอยู่แล้ว
ความหอมอยู่ในเห็ดอยู่แล้วว่าติ
แม่น
แม่น้องไผนั่งรุ่นนำแม่น้องไอ้
แซ่บบ่น้อแซ่บบ่น้อ
กินเห็ดไข่เดียวเสียงเลือดน้ำลายดังเอียกเลยว่า อดบ่ได้เราต้องซีมเลย
รอซิมรอซิมพี่น้อง
ซิม
เอาแม่น้อง
เอา พอซิมไป
ไผซีมมึงด้วย
ซิมกัน
เดี๋ยว
จางกับว่าจางเข้มกับว่าเข้มมันสิได้เพิ่มเติม
ขวดเอาทั้งซิมทั้ง ซิมบ่ถือกัน เอาหยังใส่
ได้แล้วเด้
แซ่บแล้วติ
ได้แล้วก็เอาตัว
หอม จ้ะ
แซ่บก็เอา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ขวดโคกจวดจวดหอม
โอ้ยสิแซ่บอยู่ครับ
ขนาดซิม
นัว
ซีมนี่หน่อยหิวข้าวยาวคือกันว่าติ เอาของเขามา
หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยหอมสุดเห็ดไก่
ตุยมึงดู เอาเลือกกินเอามื้อนี้
จังซี่แล้วเราไปเก็บคักๆเราก็เจ็บก็ได้กินจ้ะ
ด้วยเอาในโคกนะ
เสียดาย
สิได้ว่าติกว่าสิได้ส่ำนี้ก็บ่มันธรรมดาเด้
เสียดาย
เสียดาย
ดำลงเป็นหมอเลยครับมื้อนี้อ่อมกบ
เดี๋ยวมันจังแบ่ง
มีอะไรกินอะไรอะไรแนวครับมื้อนี้
ซิมมันก็ตำ
บ่ว่าจะเป็น
สูเป็ดไข่เป็น
หุ่งใส่ใบขาม
สูตรเป็นไข่ตำบักหุ่งสูตรโบราณ
แต่แซ่บ
เสร็จแซ่บเหมือนกันเช้านี้มื้อนี้
ใส่บักขามหน่อย
ใส่ใบขาม
หอมห่วยห่วยแต่หอมผักกระแยง
มาเด้อจ้ะ อ่อมกบนำกัน
เออ
เอาน้ำมาไว้ในตู้เอ้ย
ฮ้อน
ตู้ก็น้ำ
น้ำ อันเด้อแม่ผ้า ซุปเห็ดไข่นี่
ไฟจะไหม้สาดเป็น
แม่ผ้าว่าสิมายามได้เตรียมไว้ท่า
เราบ่ได้มาซั่นติ
มาจะเป็น
เจ้าสิได้มาบ่ได้มา แม่น้องไผ่ซุปกินเพื่อแล้วเด้อ
แซ่บหอมคือเก่าเดียวติ
แซ่บ
บักหมูนางลงหมูหนูหมูนางลงลูกนางลงนาง
ขนาดใส่ช่องฟรีซไว้แต่โดน
ต้องมาละ หมูนั่งนั่นน่ะหมู
ได้กินโดนต้น
หอมมันเห็ดสุกเห็ดห้วยห้วยเนาะ
สดเอาสดเอา
ก่อน มันคู่กัน
อ่อมกบใส่บักบวบก็คักเท่านั้นแหล้วเนาะ
มีแต่แนวแซ่บ
เห็ดไข่มัน
ขนาดแต่โดนเราก็ยังบ่ทันเซาหอมเนาะ
โอ้ยมันรักษาความ
หอมอยู่คือเก่า
รักษายี่ห้อเพิ่นไว้เด้
แม่น้องไผ่ปิ้งแล้วก็เอาใส่กล่องใส่ช่องฟรีซไว้
จนหึ่นจน
ตั้งแต่รุ่นแรกที่
รุ่นให้ไข่ออกหลายๆ
แม่นรุ่นแรก
รุ่นใดเห็ดไข่มาดูๆ
จงไว้แต่ดอกจุ่มๆมันไว้จน
แม่น สูบกินอ่างเลย
โอ้ยอมรับ ยอมรับโยน ว่ามันหอมโดนหอมทนอยู่
หอมโดน มันเฮ็ดแนวอื่น
ขมิ้น
ผักปลาแยงของไตพอ
ว่าผักกระแยงของตอนนั้น
ได้เดียว
สูตรนี้เช้านี้ นักพีเสื้อไดน้องตัวนี้ อันนี้ก็หอมอีกแบบนึงอันนี้ก็นัวอีกแบบนึงหอมผักกระแยง
ได้กินยัง
อยากรู้ยัง
อ่อมกบก็แซ่บคักเด้อ
นั่น
ซุปเห็ดไคก็แซ่บคัก
สดเอา
กินน้ำปุ๊บก็อยากคุยเนี่ย
ตำบักหุ่งก็แซ่บคักอีพ่อว่า
ตำบักหุ่งบ
แต่แนวเด็ดๆเด้อ
ใส่ใบขามอ่อน
ตำบักหุ่งโบราณ
ตำใส่ใบขามอ่อน บักเขือเคียบ่ได้ใส่
เขากินน้ำบ่ของโบราณ
ของโบราณ ของโบราณบ่มีเงาจริง
นี่ลูกโดดมัน
ผักที่ ปลาแย่ง มันกินกับตำบักหุ่ง
นี่เด้อพ่อ
ยำเจียวของแล้ว
นะ
ผักแยงครับตำหุ่ง
ผักกะแยง
ตำบักหุ่ง กับก้อยปลา
เกี่ยวหน่อย ดอ
พอแม่นไฟก็สิบ่โดน สิบ่ก่อนไปจีกาอยู่บ่
มันกำลังม่าน
แนวแซ่บๆเนาะ
หวานครับยังมีตัว หอมบักหมูไหม
สมอ่อน
เราขอบคุณแฟนครับสมองทุกบ้านแล้วครับที่ติดตามเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมครอบครัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า